大家好สวัสดีค่ะทุกคน ในบทที่ 5 เราจะมาฝึกอ่านคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเตเทเนเลเกเคเฮกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาฝึกออกเสียงพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเตเทกันก่อนนะคะ มาดูที่กรอบแรกกับครูนัทค่ะ บรรทัดแรกคือพยางค์ที่ออกเสียงขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเต ตัวนี้จะต้องอ่านออกเสียงเหมือนตอเต่าในภาษาไทยนะคะ ไม่ใช่ดอเด็กนะคะ อ่านบรรทัดแรกตามครูนัทครั้งหนึ่งค่ะ เตเอเต เตอาตา เตอีตี เตอูตู เตไอไต เตเอาเตา เตโอโต เตเวตุย ดีมากค่ะ ต่อไปมาฝึกออกเสียงบรรทัดที่2ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเธอกันค่ะ อ่านตามครูนะคะ เธอเออเธอ เธออาทา เธออีที เธออูทู เธอไอไท เธอเอาเทา เธอโอโท เธอเวยทวย มาดูที่กรอบด้านล่างกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาฝึกผสมพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ครูนัทจะให้เวลาอ่านแต่ละคำให้เราลองอ่านกันเองดูก่อน แล้วครูนัทจะเฉลยให้ฟังทีหลังค่ะ มาเริ่มคำแรกนะคะ บรรทัดแรกคำที่1อ่านว่ายังไงคะ ครูจะเฉลยนะคะ ตัวที่1เตอาตา เสียงที่4ตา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  คำนี้อ่านว่าตา ต่อไปค่ะ ตัวที่2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าครูให้เวลาน้อยเกินไป สามารถกด pause หยุดไว้ก่อน จนคุณอ่านได้ แล้วค่อยฟังครูเฉลยนะคะ ตัวนี้ง่ายมากค่ะ เธออาทา เสียงที่1อ่านว่าทา ตัวต่อไปค่ะ ตัวที่3ค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้เตอีตีเสียงที่4ตีดีดีตี คำนี้อ่านว่าตี ตัวถัดไปค่ะ ตัวที่4ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวที่4เธออูทูเสียงที่3ทูถูถู ตัวนี้อ่านว่าถู ตัวสุดท้ายของแถวแรกค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เตออูตูเสียงที่2ตูตูคำนี้อ่านว่าตู เริ่มเก่งกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูบรรทัดที่2ค่ะ ตัวแรกของบรรทัดที่2อ่านว่าอะไรคะ เฉลยนะคะ ตัวนี้เตอไอไตเสียงที่4ไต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  คำนี้อ่านว่าไต มาดูตัวถัดไปค่ะ ตัวที่2ค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เฉลยนะคะ คำนี้เธอเอาเทาเสียงที่2เทาเทา คำนี้อ่านว่าเทา ต่อไปเลยค่ะ ตัวที่3ค่ะ ครูจะเฉลยแล้วค่ะ ตัวที่3เธอเวยถวยเสียงที่3ถวยถวยถวยคำนี้อ่านว่าถวย ต่อเลยค่ะ ตัวที่4ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวที่4เตอโอโตเสียงที่1อ่านเหมือนเดิม อ่านว่าโต ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่2ค่ะ เริ่มเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เธอไอไทเสียงที่2ไทไทคำนี้อ่านว่าไท มาดูบรรทัดสุดท้ายกันค่ะ มีแค่3คำ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือเตออิวเตียวเสียงที่1อ่านเหมือนเดิมอ่านว่าเตียว ต่อไปค่ะ ตัวที่2ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้ตัวเอเตเสียงที่3ค่ะเต เตเต คำนี้อ่านว่าเต ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้ง่ายหน่อยเนอะเตอีตีเสียงที่4ตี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 คำนี้อ่านว่าตี้ ต่อไปค่ะ เราจะมาฝึกออกเสียงพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเนเลค่ะ มาดูกรอบแรกแถวที่1คือพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเนออกเสียงเหมือนนอนหนูในภาษาไทยนะคะ ง่ายๆค่ะ อ่านตามครูหนึ่งรอบนะคะ เนเอเน เนอีนี เนอานา เนไอนาย เนเอเน เนเอาเนา เนอูนู เนอูนู เนโยเนียว มาดูบรรทัดที่2กันต่อเลยค่ะ คือพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเลอ อ่านตามครูหนึ่งรอบนะคะ เลอเอเลอ เลออีลี เลออาลา เลอไอไล เลอเอเล เลอเอาเลา เลออูลู เลอยูลู เลอโยเลียว เลอโอโล ต่อไปเรามาฝึกผสมเสียงพยัญชนะสระและวรรณยุกต์กันต่อในกรอบด้านล่างเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ให้เวลาค่ะ เฉลยนะคะ ตัวแรก เนอานา เสียงที่สอง นา หนา คำนี้อ่านว่า นา ต่อไปตัวที่สองค่ะ เฉลยค่ะ ตัวที่สอง เนอีนี เสียงที่สาม นี หนี หนี คำนี้อ่านว่า หนี ต่อไปค่ะ คำที่สามค่ะ เฉลยค่ะ คำนี้ เลอีลี เสียงที่สี่ ลี ลี หลี ลี่ คำนี้อ่านว่า ลี่ ต่อไปค่ะ คำที่สี่ค่ะ เฉลยค่ะ คำที่4เลอเออเลอเสียงที่4เลอเหลือเหลือเลอคำนี้อ่านว่าเลอ คำสุดท้ายของบรรทัดแรกค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้เลออูลูเสียงที่3ลูลูหลูคำนี้อ่านว่าหลู มาดูบรรทัดที่2กันต่อเลยนะคะ ตัวแรกของบรรทัดที่2อ่านว่าอะไรคะ เฉลยนะคะ ตัวนี้อ่านว่าเนอูนูเสียงที่3นูหนูหนู ตัวนี้อ่านว่าหนู ต่อไปมาดูตัวที่2กันต่อเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เลออูลูเสียงที่4ลู ลู หลู ลู่ คำนี้อ่านว่าลู่ ต่อไปค่ะ ตัวที่3ค่ะ ตัวนี้เป็นสระเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนพยัญชนะใช่ไหมคะ ตัวนี้เนอูนูเสียงที่3นู นู หนู คำนี้อ่านว่าหนู ต่อไปตัวที่4ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เลอเอาเลาเสียงที่3เลาเหลาเหลา ตัวนี้อ่านว่าเหลา ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่2ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เนยูนิวเสียงที่2นิวนิว คำนี้อ่านว่านิว ทีนี้เรามาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะ มีแค่3ตัว เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เลอยูเลียวเสียงที่2เลียวเหลียวคำนี้อ่านว่าเหลียว ต่อไปตัวที่2ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เนไอนายเสียงที่3นายไหนไหน คำนี้อ่านว่าไหน ตัวสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เลอไอไลเสียงที่สอง ไลไหลคำนี้อ่านว่าไหล มาฝึกออกเสียงพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเกเคเฮกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากกรอบข้างบนนะคะ แถวแรกอ่านตามครูค่ะ เกเอเก เกอากา เกไอไก เกเอเก เกเอาเกา เกโอโก เกอูกู เกเวเกว มาต่อที่บรรทัดที่2คือพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเคนะคะ อ่านตามครูค่ะ เคเอเค เคอาคา เคไอไค เคเอเค เคเอาเขา เคโอโค เคอูคู เคเวควย บรรทัดสุดท้ายค่ะ พยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเฮ อ่านตามครูนะคะ เฮเอเฮ เฮอาฮา เฮไอไฮ เฮเอเฮ เฮเอาเฮา เฮโอโฮ เฮอูฮู เฮเวเฮ มาดูกรอบด้านล่างกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากบรรทัดที่1ตัวที่1อ่านมาเลยนะคะ ครูเฉลยนะคะ คำแรก เกไอไกเสียงที่3ไกไกไก่ คำนี้อ่านว่าไก่ ต่อไปค่ะ คำที่2ค่ะ เฉลยค่ะ คำที่2เคอูคู เสียงที่4คูคูขู คู่ คำนี้อ่านว่าคู่ ต่อไปคำที่3ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือเฮอเอาเฮาเสียงที่สองเฮาเฮาคำนี้อ่านว่าเฮาตัวสุดท้ายของบรรทัดแรกค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือเฮอเอเฮเสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าเฮมาดูบรรทัดที่สองกันต่อเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งของบรรทัดที่สองอ่านว่าอะไรคะ เฉลยนะคะ ตัวนี้เคอไอคายเสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิม อ่านว่าคายตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองเฉลยแล้วนะคะเฮอเออเฮอเสียงที่สองเฮอเฮอคำนี้อ่านว่าเฮอดูตัวที่สามต่อเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เคเวคเวเสียงที่สี่คเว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 คำนี้อ่านว่าคเวตัวสุดท้ายของบรรทัดที่สองค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เคเอาคอเสียงที่สี่เข้าเขาเขาเข้าคำนี้อ่านว่าเข้า มาถึงแถวสุดท้ายกันแล้วค่ะ เริ่มจากตัวแรกของแถวสุดท้ายกันเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้คือเฮอโอโฮเสียงที่สามโฮโฮโหคำนี้อ่านว่าโห ต่อไปค่ะ ตัวที่สองค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้คือเกเอเกเสียงที่สามเกเกเกคำนี้อ่านว่าเกตัวที่สามต่อเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้เกไอไกเสียงที่สี่ไกไกไก่ไก่คำนี้อ่านว่าไก่ตัวสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้คือเคอโอโคเสียงที่1อ่านเหมือนเดิมอ่านว่าโค มาถึง part ยากประจำบทแล้วนะคะ part นี้ค่ะคือการอ่านคำที่มี2พยางค์เหมือนเดิมค่ะ เวลาอ่านคำที่มี2พยางค์ก็เริ่มสะกดมาทีละคำก่อนนะคะ แล้วค่อยอ่าน2คำติดกันค่ะ เริ่มตั้งแต่คำแรกเลยค่ะ เฉลยนะคะ คำแรก พยางค์แรก เตอไอไตเสียงที่4ไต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  พยางค์ที่2มัวเอาเมาเสียงที่4เหมือนกันเมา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  คำแรกอ่านว่าไต้เมา ไต้เมา มาดูคำที่2ค่ะ เฉลยค่ะ คำที่2พยางค์แรกเธออวยถวยเสียงที่4ถวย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  พยางค์ที่2ปัวอูปูเสียงที่4เหมือนกันปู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  คำนี้อ่านว่าถ้วยปู ถ้วยปู ต่อไปคำที่3ค่ะ เฉลยแล้วค่ะ คำที่3พยางค์แรกเธอไอไทยเสียงที่2ไทยไทย พยางค์ที่2เธอโอโทเสียงที่2เหมือนกันโทโท คำนี้อ่านว่าไทโถ ไทโถ มาดูบรรทัดที่2กันต่อเลยค่ะ คำแรกของบรรทัดที่2อ่านว่ายังไงคะ เฉลยนะคะ คำนี้พยางค์แรก ฟัวอาฟาเสียงที่1อ่านเหมือนเดิมอ่านว่าฟา พยางค์ที่2เตอโอโตเสียงที่3โตโตโต คำนี้อ่านว่าฟาโต ฟาโต มาดูตัวที่2ของบรรทัดที่2ต่อเลยค่ะ ครูเฉลยนะคะ ตัวนี้พยางค์แรกเตอเอเตอเสียงที่สองเตอเตอ พยางค์ที่สองเตอเอาเตาเสียงที่สี่เตาเตาเตาเต้า คำนี้อ่านว่าเตอเต้า เตอเต้า มาต่อคำที่สามกันต่อค่ะ เฉลยนะคะ คำนี้พยางค์แรกฟัวอูฟูเสียงที่สี่ฟูฟูฝูฟู อ่านว่าฟู พยางค์ที่สองเนอูนูเสียงที่สามนู นู หนู อ่านว่าหนู ดังนั้นคำนี้อ่านว่าฟู่หนู ฟู่หนู ต่อไปค่ะมาดูบรรทัดที่3ค่ะแถวที่3ตัวแรกอ่านว่ายังไงคะ ครูเฉลยนะคะ ตัวนี้ค่ะพยางค์แรกมัวเอาเมาเสียงที่สองเมาเมา พยางค์ที่สองเลอูลืเสียงที่สองเหมือนกันลืลืคำนี้อ่านว่าเมาหลือ เมาหลือ ต่อไปค่ะตัวที่สองของบรรทัดที่3ค่ะ ครูเฉลยแล้วค่ะตัวนี้พัวไอพายเสียงที่สองอ่านว่าพายพายอ่านว่าพาย พยางค์ที่สองเตเวตวยเสียงที่สี่ตวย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 อ่านว่าตวย ดังนั้นคำนี้ออกเสียงว่าไผตวยไผตวย มาดูคำที่3กันต่อเลยค่ะ เฉลยนะคะคำที่3พยางค์แรกเตอาตาเสียงที่4ตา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  อ่านว่าตา พยางค์ที่2เลโอโลเสียงที่2โลโล คำนี้อ่านว่าตาโล ตาโล มาดูแถวที่4ค่ะคำที่1ของแถวที่4อ่านว่าอะไร เฉลยค่ะ พยางค์แรก เทออาทา เสียงที่1อ่านเหมือนเดิม อ่านว่าทา พยางค์ที่2เลเอเล เสียงที่4เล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  อ่านว่าเล ดังนั้นคำนี้อ่านว่าทาเล่ ทาเล่ ต่อไปค่ะ ตัวที่2ค่ะ เฉลยค่ะ ตัวที่2นี้นะคะ พยางค์แรกคือ เกือเอาเกาเสียงที่1อ่านว่าเกา พยางค์ที่2ค่ะ เลโอโล เสียงที่2โลโล อ่านว่าโล ดังนั้นคำนี้อ่านว่า เกาโล เกาโล ดูตัวที่3ต่อเลยค่ะ เฉลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พยางค์แรก เฮอโอโฮ เสียงที่4โฮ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  พยางค์ที่2ค่ะ เลไอไล เสียงที่2ไลไล คำนี้อ่านว่าโฮไล โฮไล ถึงบรรทัดสุดท้ายของเราแล้วค่ะ ใครที่ฝึกอ่านมาถึงตรงนี้เก่งมากนะคะ มาค่ะ ตัวที่1ของบรรทัดสุดท้ายอ่านว่าอะไรคะ เฉลยค่ะ ตัวนี้นะคะ พยางค์แรก ปัวอูปู ปู ปู อ่านว่าปู พยางค์ที่2เฮอเวยฮวย เสียงที่4ฮวยหวยหวยฮวย อ่านว่าฮวย ดังนั้นคำนี้อ่านว่าปูฮวย ปูฮวย ตัวที่2ต่อเลยค่ะ เฉลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ พยางค์แรก เฮอเอเฮ เสียงที่1อ่านว่าเฮ พยางค์ที่2เกอโอโก เสียงที่3โกโกโก ดังนั้นคำนี้อ่านว่าเฮโก เฮโก ตัวสุดท้ายค่ะ เฉลยค่ะ พยางค์แรก เธอไอไทย เสียงที่4 ไทไทไถไท อ่านว่าไท พยางค์ที่2 เกอเวยกวย เสียงที่4เหมือนกัน กวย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  อ่านว่ากวย ดังนั้นคำนี้อ่านว่าไทกวย ไทกวย จบเนื้อหาของบทที่4แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ?